ภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบต่อทรัพยากรที่จำเป็น เช่นน้ำดื่ม ผลผลิตทางการเกษตร อีกทั้งยังส่งผลต่อความหลากหลายทางชีวภาพ และห่วงโซ่อาหารทางทะเล การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ไม่เพียงแต่ทำให้เราสูญเสียความงดงามทางธรรมชาติ แต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สังคม เศรษฐกิจและการเมือง เราทุกคนล้วนตระหนักดีว่าภูมิอากาศเป็นทรัพย์สินส่วนรวมของทุกคนและเพื่อทุกคน ภูมิอากาศเป็นระบบที่ซับซ้อน ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขจำเป็นหลายประการสำหรับชีวิตมนุษย์ เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่ากลุ่มคนชีวิตของพวกเขาขึ้นอยู่กับธรรมชาติและระบบนิเวศ เช่น กลุ่มชาติพันธุ์ คนยากจนได้รับผลกระทบมากที่สุด หลายคนต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน เพราะพวกเขาไม่สามารถดำเนินชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ เป็นภาพที่น่าเศร้า เป็นเรื่องราวที่น่าหดหู่ มีเด็กๆจำนวนมาก ต้องพลัดพรากจากครอบครัว หลายคนถูกทอดทิ้ง มีเพียงแต่น้อยคนเท่านั้น ที่เข้าถึงการบริการของรัฐ และโอกาสทางการศึกษา ปัญหาจากการอพยพ ผลพวงจากความยากจนนั้น ทำให้เด็กๆมากมาย มีปัญหาด้านโภชนาการ ขาดสารอาหาร มีพัฒนาการที่ล่าช้า เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆ รวมทั้งมีผลต่อระดับสติปัญญา และทำให้พิการได้แน่นอนครับว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างทางธรรมชาติที่เป็นสาเหตุของโลกร้อน อย่างไรก็ตาม การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ชี้ให้เห็นว่า ภาวะโลกร้อนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งหมายถึงเราทุกคน การเผาผลาญเชื้อเพลิง การคมนาคมขนส่ง อุตสาหกรรม ขยะจำนวนหลายล้านตัน ซึ่งส่วนใหญ่ไม่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ เราทุกคนมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบกับสิ่งเหล่านี้ เพราะมันสัมพันธ์กับพฤติกรรมการทิ้งขว้างของพวกเรา การใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือย และไม่ได้นำกลับมาใช้ใหม่ในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ เป็นช่วงเวลาของความสุข เป็นช่วงเวลาของการแบ่งปัน และการเริ่มต้นใหม่ มันควรเป็นช่วงเวลาที่เราต้องแสดงความรักและรู้คุณ ส่งมอบความสุขให้กันและกัน มุ่งทำแต่สิ่งดีๆ อยากเชิญชวนเพื่อนๆ ให้โอบกอดสรรพสิ่งด้วยความรัก ดูแลรักษาโลก บ้านที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน มาร่วมกันสร้างพฤติกรรมใหม่ ปลูกฝังคุณธรรมในการอุทิศตนเพื่อสิ่งแวดล้อม ดูแลรักษาสิ่งสร้างด้วยกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน หลีกเลี่ยงการใช้พลาสติก ลดการใช้กระดาษ ใช้น้ำอย่างประหยัด ปิดไฟเมื่อไม่ต้องการ เอาใจใส่พื้นที่สาธารณะ ช่วยกันรักษาความสะอาด รู้คุณค่าของอาหาร ปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ด้วยความใส่ใจ มาช่วยกันนะครับ มาทำให้โลกที่งดงามสดใสในวันคริสต์มาสและปีใหม่ เป็นโลกที่งดงามสำหรับทุกคนและทุกสรรพสิ่ง เนื่องจากโลกคือบ้านที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน สิ่งสร้างทุกอย่างจึงล้วนสัมพันธ์กันทั้งสิ้น